สวัสดีครับทุกคนครับในวันนี้ฮะโอ๊ตพาทุกท่านนะครับมาดูบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Lanna นะฮะเป็นสไตล์ล้านนาร่วมสมัยนะครับอยู่ในโครงการนะบ้านหลังนี้ผมว่าถูกใจใครหลายคนก็ได้นะครับเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ที่ตั้งเขาเนี่ยจะอยู่บนถนนเลียบคลองชลประทานนะครับใกล้พืชสวนโลกเชียงใหม่นั่นเองนะฮะอยู่ตรงอำเภอหางดงนะครับผมมองว่าทำเลที่ตั้งเขาก็ดีนะแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยมีขนาดที่ดินนะครับ62 ตารางวาครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย165 ตารางเมตรเลยเป็นบ้าน full furnished นะครับเป็นบ้านมือสองนะครับแต่ว่าเจ้าของเนี่ยไม่เคยเข้ามาอยู่เลยนะฮะซื้อเอาไว้ตกแต่งเอาไว้แล้วก็ไม่ได้เข้ามาอยู่เลยนั่นเองครับ สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการนะครับสำหรับชื่อโครงการโอ๊ตขอสงวนเอาไว้ให้สำหรับคนที่จะนัดดูบ้านจริงๆเท่านั้นนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าดีนะฮะผมเข้ามาดูแล้วตัวจริงเนี่ยสภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับหลายๆอย่างทำมาดีนะฮะดีไซน์ต่างๆผมมองว่าทำออกมาได้ร่วมสมัยดีเลยสำหรับใครที่ชอบกลิ่นอายของความเป็นเชียงใหม่เนี่ยตัวบ้านทำดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับมีการใช้เรื่องเกี่ยวกับอิฐมอญนะครับมาตกแต่ง ตัวบ้านแล้วก็บริเวณโดยรอบบ้านนะครับก็จัด landscape ตกแต่งต้นไม้เอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ที่ดิน 62 ตารางวาทำให้ยังมีพื้นที่ดินโดยรอบบ้านยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นบริเวณทางเข้าบ้านนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูส่วนบริเวณภายในบ้านกันครับคือตัวบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ตกแต่งเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับลงเฟอร์นิเจอร์นะครับคุมโทนตามสไตล์นะครับของบ้านนะฮะหลังนี้นะครับผมมองว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เขาเลือกใช้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เกรด A เลยนะเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างดีเลยนะครับการเลือกใช้ไม้การคุมโทนของห้องนะครับการตกแต่ง built-in นะครับทุกอย่างเนี่ยจัดเต็มมาให้หมดแล้วนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องมาตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับหิ้วกระเป๋าแล้วก็เข้ามาอยู่ได้เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าใหม่มากๆเจ้าของบอกว่าเจ้าของเนี่ยแทบจะไม่ได้มาอยู่เลยนะครับเจ้าของเป็นคนกรุงเทพนั่นเองฮะคือซื้อเอาไว้แล้วก็ปิดเอาไว้มีแม่บ้านมาทำความสะอาดดูแลบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มีใครมาอยู่ประจำนะครับ ทีนี้ตรงส่วนนี้เป็นตรงส่วนบริเวณของ living ครับก็เป็นโซนนั่งเล่นนะครับตัวบ้านเนี่ยจะมีห้องโถงกว้างๆตรงบริเวณนี้นะฮะก็จะเป็นโซน living นั่งดูทีวีนะครับแล้วก็จะมีประตูนะฮะที่จะออกไปตรงโซนบริเวณทางด้านหลังบ้านได้นะครับก็จะมีโซนบริเวณนั่งพักผ่อนทางด้านหลังบ้านแล้วก็มีน้ำพุตรงด้านหลังบ้านด้วยแต่ตรงนี้น้ำพุปิดเอาไว้นะครับไม่ได้ใส่น้ำนะฮะก็ ตกแต่งทำทุกอย่างได้ดี แล้วก็ติดกันกับโซน living ครับก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารฮะตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นโซนรับประทานอาหารนะครับแล้วก็มีพวกเกี่ยวกับชั้น built-in ต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ภายในบ้านเนี่ยก็จะมีส่วนของห้องครัวนะครับที่อยู่ติดกับโซนรับประทานอาหารเลยนะครับ ถัดมาตรงส่วนบริเวณนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของครัวที่จริงมันเป็นส่วนครัวที่แยกจากภายในบ้านอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีประตูกั้นเอาไว้นะฮะ คุณสามารถทำอาหารได้เต็มที่เลยนะครับ กลิ่นก็จะไม่ได้ไปรบกวนในส่วนของ living นั่นเองครับ แล้วก็ตรงบริเวณครัวก็จะมีประตูนะครับที่ออกไปทางด้านข้างๆบ้านได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับของบ้าน ถ้าใครต้องการทำเพิ่มก็ได้ทำหลังคาเพิ่มก็ทำได้เหมือนกันครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ตรงบริเวณชั้น1นะฮะที่อยู่ติดกับโซนของห้องครัวแล้วก็โซนของ dining รับประทานอาหารนั่นเองครับ ถัดมาครับเดี๋ยวโอ๊ตจะพาขึ้นไปดูบริเวณของชั้น2ของบ้านหลังนี้กันครับ บนชั้น2นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด3ห้องนอนนะครับแล้วก็2ห้องน้ำนะฮะการลงเฟอร์นิเจอร์บนชั้น2ก็จะลงเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้หมดแล้วเหมือนกันเมื่อเราขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นโซน living เล็กๆนะครับก็จะมีโซฟาเอาไว้นั่งพักนะครับบนชั้น2นะเล็กๆนะครับผมชอบนะบ้านที่มี space living บนชั้น2เล็กๆแบบนี้นะฮะเหมือนกับบ้านเนี่ยไม่ได้ดูอึดอัดจนเกินไปยังมีพื้นที่พักผ่อนเล็กๆนะครับแล้วก็ตัวชั้น2เนี่ยก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับห้องนอนแรกนะเดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปดูในส่วนของห้องนอนใหญ่ของบ้านกันก่อนนะครับ เรามาดูห้องนอนแรกกันก่อนนะครับสำหรับห้องนอนนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนใหญ่สุดของบ้านนี้นะครับการตกแต่งของห้องนะครับสำหรับเตียงเนี่ยก็จะเป็นเตียงไม้อย่างดีเลยนะครับเห็นไหมฮะว่าเป็นเตียงไม้ดีไซน์สวยมากออกคุมโทนเป็นสไตล์ล้านนานะครับทีนี้ที่ผมชอบเลยห้องนอนนี้คือมีระเบียงข้างๆตรงนี้เป็นระเบียงขนาดใหญ่เลยแล้วผมชอบนะคือระเบียงตรงนี้มันใช้งานได้จริงเพราะว่ามันมีม้านั่งด้วยนะครับคือมันก็สามารถเปิดออกไปแล้วก็ทำเป็นโซนนั่งเล่นของห้องนอนได้เลยนะครับคือเปิดหน้าต่างกว้างๆนะครับแล้วก็ตรงส่วนห้องนอนก็มีส่วนของ walk-in closet นะครับมีตู้เสื้อผ้า built-in นะฮะแล้วก็มีห้องน้ำนะครับภายในตัวเอาไว้ให้แล้วครับ ถัดมาครับก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนที่2นะห้องนอนนี้ก็จะตกแต่งนะครับเป็นสไตล์ cottage หน่อยๆน่ารักน่ารักนะครับลงเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับสามารถลงเตียงขนาด 3.5 ฟุตได้ที่จริงผมว่าลงเตียง 5 ฟุตได้นะแต่ว่านี่เขาลงเตียงขนาดเล็กเอาไว้นะครับสำหรับห้องนอนนี้นะฮะก็จะอยู่โซนบริเวณทางด้านหน้าบ้านนั่นเองนะฮะก็จะมีระเบียงนะครับที่เปิดออกไปตรงส่วนหน้าบ้านได้ครับ สุดท้ายครับก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่3ที่อยู่ติดกับห้องนอนที่2เลยนะครับห้องนอนนี้ก็จะอยู่บริเวณทางด้านหน้าบ้านเหมือนกันนะครับตัวห้องขนาดห้องเนี่ยผมมองว่าจะมีขนาดใกล้เคียงกับห้องนอนที่2เลยนะครับแล้วก็มีระเบียงนะฮะที่อยู่บริเวณทางด้านหน้าบ้านเหมือนกันนะครับจริงๆระเบียงตรงนี้มันเชื่อมไปอีกห้องนอนนึงได้นะครับแต่ว่ามีตัวราวกั้นนั่นเองนะฮะก็ดีไซน์ออกมาได้ดีครับแล้วก็ฝั่งห้องนอนนี้ก็อยู่บริเวณทางด้านหน้าบ้านนะครับสุดท้ายก็จะเป็นโซนบริเวณของห้องน้ำนะครับบนชั้น2นะฮะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่2แล้วก็ห้องนอนที่3นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้นะแล้วก็อยากนัดเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็สามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของเราได้นะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาดไซส์กำลังดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการมองหาบ้านพักตากอากาศในเชียงใหม่หรือต้องการบ้านที่ซื้ออยู่อาศัยเองผมมองว่าก็พอเหมาะนะครับดีไซน์ออกมาดีนะครับใกล้ธรรมชาติใกล้ภูเขามากๆเลยนะครับอากาศก็ดีนะฮะส่วนบริเวณตรงนี้ครับสำหรับใครสนใจก็ติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของเราได้ครับสำหรับวันนี้ฮะโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ